สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับวันนี้ผมพามาดูที่นานะครับเก้าไร่สองงาน ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับแปลงนี้นะฮะนี่ขวามือผมเนี่ย นี่ เดี๋ยวเรามา มาดูถนนเส้นนี้ก่อนนะฮะเส้นนี้คือถนน บ้าน โนนม่วงนะครับไปบ้านโนนศิลานะครับ ห่างจากโรงเตาปูนเนี่ยบ้านโนนม่วงก็ โรงเตา เหมือนเตาเขาทำเตาขายฮะก็ประมาณห้าร้อยเมตรนี่เส้นทางตรงนี้ นี่ห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ ไม่ถึงกิโลนะฮะนี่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 น้องดูถนนก่อนนะฮะเขาขี่รถมาเนี่ย ทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับนี่ นี่นะครับ อย่างนี้หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ยก็ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอพนมไพรเนี่ยก็ประมาณ สามกิโลนะครับทางเข้าออก สะดวกสบายนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้ฮะ นี่ เป็นที่นาเป็นที่นายาวนะฮะ ยาวประมาณมันเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ยาวนะครับ ข้างต้นคือ แปลงนี้คือมันได้อย่างหนึ่งคือมันใกล้ถนนหลวง สองศูนย์สี่สามนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งท้ายเนี่ยมันจะเป็น เป็นถนนรอบหมู่บ้านนะครับ รอบหมู่บ้านไปอีกรอบหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย นี่ใกล้ที่สุดก็คือ โรงน้ำแข็งซันนี่นะครับ โรงน้ำแข็งซันนี่ นี่เข้าไปนี่ก็ถนนหลวงนี่ใกล้ๆนะครับ นี่ คุณแม่เขาก็ทำนาอยู่ นะครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ที่ตั้งก็อยู่ อยู่บ้านโนนม่วงนะครับตำบลนานวลนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ให้ติดตามช่องผมนะครับซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะครับมี ช่อง YouTube ช่องเพจนะครับ ถ้าใครชอบดูที่ดินนะฮะว่าแปลงนี้ แถวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แถวนี้คือราคา เอายกแปลงไปเลยนะฮะหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับเก้าไร่สองงาน ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับ คุณแม่ก็ หว่านข้าวนะครับตรงนี้มัน ลุ่มมันน้ำมันท่วมนะครับแม่ก็มาหว่าน มีบาดาลบ่อนึง นะครับบรรยากาศ ร่มรื่นดีมากนะครับ คือที่นาแปลงนี้คือ มันไม่ไกลหมู่บ้านนะครับไม่ไกลจากอำเภอ ไปมาทำได้สะดวกสบายนี่นี่เห็นไหม นี่นี่นี่ดูดูเจ้าของหันกลับไปดูฮะเจ้าของก็ทำทางเข้านาไว้แล้ว เห็นไหมฮะ ถ้าเก็บเกี่ยว หว่านปุ๋ยหว่านอะไรเข้าออกสะดวกสบายมากนะครับ นี่มาถึงตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพา เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับนี่ฝากดูคลิปให้มันจบด้วยนะฮะเราจะได้ มาดูที่สวยๆกันนะครับ นี่ เป็นที่นา สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เก้าไร่สองงาน ห้าสิบเอ็ดตารางวาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับนี่เห็นไหมเจ้าของเขาทำ ที่เข้าไปนี่ยาวมันถึงนู่นเลยนะฮะ บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ น้ำไม่ท่วมนะครับนี่ เรายิ่งเดินลงมานี่ เรายิ่งเห็นถนนหลวง แล้วเราก็จะเห็นโรงน้ำแข็ง นะฮะแต่นี่เห็นไหมครับ อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้ถนนหลวงมากนะครับ แล้วทางเข้าออกได้สะดวกสบาย นี่ แล้วก็หันทางนู้นนะฮะเห็นรถวิ่งไหมครับซูมเข้าไปดู นั่นเห็นไหมฮะ นี่ตัวอำเภอนะครับนี่คือตัวอำเภอพนมไพรใกล้ๆนะ เป็นนาที่ใกล้ตัวเมืองอีก อีกแปลงหนึ่ง นะครับนี่เขาทำสี่เลนมาอยู่นะครับนี่รถวิ่งกันไปอยู่ นี่บาดาลเขาก็เจาะไว้แล้ว เห็นไหมฮะ นี่ ถ้าเราเดินลงมาเรายิ่งเห็นว่า นี่น้องดูดินในไอในทุ่งข้าวเป็นดินตมดินดำ ไม่ใช่ดินทรายดินพวกนี้จะ ปลูกอะไรก็สวยนะฮะถ้าดินดำดินตมแบบนี้ นาก็งามเห็นไหมฮะ นี่ นี่มีบ่อบาดาล คือผมถามเจ้าของเก่าแล้วนะฮะคือเขาทำนาปีนาปังนะครับแต่ว่าแปลงนี้เขาไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าเขาเจาะบาดาลไว้สูบน้ำเขาทำได้นะครับ ด้านหลังมันจะติด ติดคลองเหนียง คลองเหมืองหรือคลองอะไรนี่นะครับในโฉนดนะครับมันจะติดคลองเหมืองคลองอะไรมันก็มีน้ำอยู่ด้านหลังนี่ บรรยากาศร่มรื่นดีมากนะครับ นี่ให้ตากล้องแฟนกล้องดูนะ สวยนะครับ แปลงนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนจบคลิปอ่ะเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ ปักหมุดว่าที่ดินมันอยู่ตรงไหนนะครับ เผื่อได้มาดูนะครับนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปเลย นะครับ มันเหลืออีกประมาณล็อกสองล็อกนั่นแหละครับที่ยังไม่ติดถนนหลวงนะครับแต่ว่าผมถามเคยถามแปลงที่ติดถนนหลวงแล้วแหละเขาจะแบ่งขายอยู่ นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบก็ ให้มาดูแปลงนี้ก่อนนะครับ สวยอีกแปลงหนึ่งใกล้หมู่บ้านนะฮะ เดี๋ยวผมขอหลบเข้าแดด หลบเข้าร่มนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้นะครับท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้นะครับท้ายคลิปคือ แล้วจะเบอร์โทรผมคือศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับเบอร์บาสนะครับ ฝากกดติดตามช่องซื้อขาย ที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับช่องเพจช่อง YouTube นะครับ เบอร์ผมเมมลงไปเมมเมมปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นไลน์ ครับขึ้นไลน์แล้วก็ผมจะส่งโฉนด ส่งรูปให้ดู นะครับ ราคาต่อรอง กันได้ทุกแปลงนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย